สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยังไงอีกนะมงคลกิตติ์และคณะโบกมือลาไม่ทำแล้วคดีแตงโมนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า แฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมเพื่อความสบายใจของพี่อัดจะได้มาดูแลคดีนี้ได้อย่างเต็มที่ตามปณิธานอันแน่วแน่ของพี่ที่จะคืนความยุติธรรมให้น้องแตงโมจับคนผิดมาลงโทษจำคุกให้ได้ทุกคนผมทีมดูแลแม่แตงโมทีมทนายความทีมที่ปรึกษากฎหมายทีมบอดี้การ์ดของพรรคไทยศรีวิไลจะถอนตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อไม่เป็นอุปสรรคกับพี่อัดปอลอว่างๆค่อยมาดื่มกาแฟเล่าความหลังกันฝากความหวังกับคดีของน้องแตงโมด้วยครับ สิบหกมิถุนายนหกห้าเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายมงคลกิตติ์เพื่อให้แน่ใจว่าต้องการสื่ออะไรเจ้าตัวยืนยันว่าทุกอย่างจบแล้วนับจากวินาทีที่โพสต์เฟซบุ๊กตนและทีมกฎหมายทั้งหมดที่ปรึกษาและบอดี้การ์ดขอถอนตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมอีกต่อไปรวมทั้งไม่ดูแลนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมอีกแล้วพรุ่งนี้จะถอนทีมบอดี้การ์ดที่ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกคุณแม่ทุกอย่างกลับจากนี้ถือว่าจบที่ไม่ทำเพราะเหนื่อยมากและนายอัจฉริยะบอกว่าตนคืออุปสรรคในคดีจากนี้ก็ให้นายอัจฉริยะดำเนินการแทนตนจะคอยเป็นผู้ชมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ